สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวการใช้เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของโปรแกรม JD Scanner การค้นหาวัดร้างในเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางการทำงานของงานวิจัยนะคะ เป็นเป็นส่วนหนึ่งประกอบงานวิจัยของโครงการแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่ ด้วยวัดร้างกรณีศึกษาเมืองเก่าเชียงใหม่ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร Tanwutta Thaisuntad และทีมงาน โดยการสนับสนุนของ สกสว ค่ะ อันดับแรกนะคะ ง่ายๆ คือเราเปิดโปรแกรม Google ขึ้นมาก่อนค่ะ หน้าต่าง Google และหลังจากนั้นเราลอง search ชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ JD SCANNER เราจะเห็นว่าเมื่อเรา search แล้วจะขึ้นเป็นเว็บไซต์แรกเลยค่ะ ตรงบนสุดของหน้าจอเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลย ข้างในก็จะเป็นหน้าตาของตัวโปรแกรมค่ะ ตัวเว็บไซต์ ต่อมาถ้าเราใช้คำสั่งหรือ keyword การค้นหาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาตำแหน่งวัดร้างในเชียงใหม่ แบบนี้นะคะ กดเข้าไปก็จะเจอเว็บไซต์ของเราเนี่ยที่ที่เราใช้ keyword ตรงนี้อยู่ในอันดับที่สี่หรืออันดับที่ห้าประมาณนี้ค่ะ หรือจะใช้คำว่าแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชียงใหม่ด้วยวัดร้างในเขตเมืองเก่าเชียงใหม่ ที่เป็นชื่อของแผนงานวิจัยเนี่ย เราก็จะสามารถ search ตัวเว็บไซต์เราเจอได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือภาษาอังกฤษ search คำว่า Abandoned Monastery Finding in เชียงใหม่ หรือ JD SCANNER ก็จะขึ้นมาเป็นตัวแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ที่แจ้งมาเลยค่ะ นี้เราลองมาดูในตัวเว็บไซต์ก่อนนะคะ ตัวเว็บไซต์เมื่อเราเข้ามาในหน้าแรกเราก็จะเจอการค้นหาตำแหน่งวัดร้างต่างๆ ที่แบบเข้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ ลองกดดูทีละปุ่มไปเรื่อยๆนะคะ เช่นการรีวิววัดร้าง สิบ วัดเบื้องต้นที่เป็นวัดตัวอย่าง จะมีอินโฟกราฟิกของแต่ละวัดร้างดังค่ะ และมีคำอธิบายสั้นๆ รวมถึงรูปภาพที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของแต่ละเจดีย์วัดร้างที่มีคุณค่าที่ต่างกันไป ในแต่ละสิบภาพเนี้ยเราสามารถกดเข้าไปตัวอย่าง example หนึ่งภาพได้ แล้วจะลิงก์ไปยังหน้าของวัดร้างนั้นๆของตนเองนะคะ ก็จะมีข้อมูลประกอบ ข้อมูลประกอบภายในก็จะประกอบไปด้วยอัลบั้มรูปภาพของวัดร้างว่ามีลักษณะอย่างไร ตั้งอยู่บริเวณไหน แล้วก็อาคารที่ล้อมรอบทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็จะมีให้เราดูเรื่องของความสูง เจดีย์ ที่ที่ผ่านการวัดเรียบร้อยแล้ว มีขนาดฐาน และมีการประมาณพื้นที่ของโฉนดเบื้องต้นในรูปแบบของตารางเมตรค่ะ เพื่อให้ทราบว่าแต่ละวัดร้างเนี่ยมีพื้นที่ของตนเองประมาณเท่าไหร่ค่ะ และมีการประเมินอายุเบื้องต้นตามสมัยของเจดีย์ที่สร้างขึ้นมา ถัดมาจะมีข้อมูลอินโฟกราฟิกที่เปรียบเทียบสัดส่วนของมนุษย์หรือ Human Scale ของแต่ละวัดร้างสำคัญให้ชมกันค่ะว่ามีขนาดเท่าไหร่ เหมือนกับอธิบายให้นักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยเดินทางมาทราบว่าประสบการณ์ที่เราจะไปเจอของจริงเนี่ยตัววัดร้างกับสัดส่วนของมนุษย์เนี่ยมีความใหญ่พอสมควรค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายรูปแบบเฉพาะความโดดเด่นและลักษณะเฉพาะของแต่ละเจดีย์เช่น เจดีย์วัดป่าอ้อยนี้นะคะ ก็อธิบายคร่าวๆว่าเป็นได้รับอิทธิพลในสมัยอะไรขนาดประมาณเท่าไหร่และสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาได้เนี่ยมีอะไรบ้าง อายุประมาณกี่ปีพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ค่ะส่วนประวัติความสำคัญหากมีประวัติที่สำคัญ หรือถูกบันทึกไว้ในเอกสารพงศาวดารต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถนำมาใส่ได้นะคะหรือมีการขุดค้นพบอะไรเพิ่มเติมเป็นข้อมูลทั่วไปเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ต่อมาเราจะบอกว่าจาก center ที่ทุกคนเริ่มต้นคือจุดบริเวณศาลกษัตริย์ หรือวัดอินทขิลที่เป็นสะดือเมืองของเชียงใหม่เนี่ยค่ะไปยังจุดหมายปลายทางที่เป็นวัดเจดีย์รอง จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณกี่นาทีและอยู่บริเวณไหนของแผนที่เราสามารถเห็นได้จากภาพอินโฟกราฟิกตัวนี้ค่ะ เช่นเดินทางด้วยการเดินเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สิบแปด นาที การใช้จักรยาน สิบ นาที หรือขับรถยนต์ใช้ทั้งหมด หก นาที หากต้องการความสะดวกที่เพิ่มขึ้น สามารถใช้บาร์โค้ดที่เข้าสามารถที่สามารถเข้าสำรวจวัดร้างได้ง่ายขึ้น โดยการใช้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ สแกนเข้าไปได้เลย หรือเซฟรูปภาพเพื่อไปสแกนในโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม ไลน์ หรือโปรแกรมที่อ่านบาร์โค้ดต่างๆเนี่ย ก็จะสามารถส่งเข้า เป็น location ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้ใน คอมพิวเตอร์หรือ พี ซี เนี่ย ก็สามารถกด เข้าไปที่ปุ่มสแกนตรงนี้ได้ เพื่อที่ว่าจะลิงก์ไปยังหน้า location ตรงนั้นค่ะ ต่อมาจะมีการปักหมุดแผนที่เข้าไปให้ให้ให้ทราบด้วยเนาะว่าพื้นที่โดยรอบข้างเนี่ย ติดกับอะไรบ้างและไปได้อย่างไรในแผนที่ Google จริงๆเลยค่ะทำให้สะดวกในการใช้งานและค้นหาเจดีย์ได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะว่า บริเวณใกล้เคียงของวัดป่าอ้อยเนี่ยมี สถานที่สำคัญอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือสถานที่บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ สถานที่ที่เป็นจุดหมายตาอื่นๆ ที่สำคัญ ก็จะมีบอก จี พี เอส ทั้งหมดเลยค่ะว่า เราลองกดดูสักอันเนาะว่า จะไปได้อย่างไรค่ะ เช่นเรากดเข้าไปที่วัด หนึ่งวัด ก็จะสามารถลิงก์ได้เลย ถ้าหากว่าตอนนั้นเราอยู่ที่วัดป่าอ้อยอยู่ แล้วเราต้องการจะไป สถานที่ที่เป็น attraction อื่นๆเนี่ยเราสามารถกดตรงนั้นได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ไปก็กดกลับนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรากดมาถึงข้างล่างแล้ว ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกค่ะ และอีกทั้งใช้ บัญชี Facebook ที่เข้ามาคอมเมนต์ได้เลย กดไลค์กดแชร์ได้หมดเลยค่ะ ไม่ ไม่ปิดกั้นทางความคิดเห็นเนาะ เมื่อเราสำรวจข้างล่างเสร็จแล้วเราก็กด back ขึ้นไปด้านบนนะคะ ว่าเราจะไปดูวัดอื่น เราก็มา ต่อกันที่หน้าแรกค่ะ นี่จะเป็นฟังก์ชันอธิบายปุ่มแรกที่เป็นวัดร้างนะคะ หลังจากนั้น การท่องเที่ยวตามวัด นอกเหนือจากสิ่งนั้นแล้วเนี่ย เรายังมีการท่องเที่ยวตามย่าน ซึ่งเราจะแบ่ง สี่เหลี่ยมคูเมืองเชียงใหม่ ตามย่านต่างๆ ที่เป็นลักษณะเฉพาะของเมืองค่ะ ในที่นี้เราแบ่งไว้ หก ประเภท ในแง่ของเส้นทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เส้นทางสกุลช่างเงินโบราณ เส้นทางการค้าโบราณ เส้นทางศิลปะสมัยใหม่ เส้นทางทัศนียภาพธรรมชาติ และเส้นทางเศรษฐกิจและพาณิชยกรรมค่ะ เช่นเราเลือกเป็นสกุลช่างเงินโบราณนะคะ เมื่อเรากดไปปุ๊บ ก็จะมีอธิบายเรื่องของสกุลช่างเงินโบราณอย่างคร่าวๆ ว่ามีความสำคัญอย่างไร และการท่องเที่ยวในบริเวณนั้นเนี่ย นอกจากเป็นวัดที่ เราพัฒนาแล้ว ก็ยังมี ความสำคัญอื่นๆอีก ที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงทั้งหมด แต่ละอันก็จะลิงก์กับ Google Map ค่ะ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกรอกแบบฟอร์มให้เราติดต่อกลับไปได้ค่ะ ต่อมาเป็นการรับชมคลิปวิดีโอจำลองการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววัดร้าง กรณีศึกษาเมืองเก่าเชียงใหม่เพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้นะคะเราก็จะแทรกคลิป YouTube เข้าไปค่ะ ว่าเรามีความคิดและการพัฒนาอย่างไรนะคะ ตัวนี้จะสรุปให้สั้นๆว่าความสำคัญของแต่ละวัดที่เราเลือกมาพัฒนาเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างไร ตรงนี้สามารถดูได้ใน YouTube ตลอดเลยค่ะ จะมีวิวแล้วก็คอมเมนต์ที่เราเปิดให้เป็น Public ค่ะ ว่าว่าเรามีแนวคิดในการพัฒนาอย่างไรและท่านที่รับชมเนี่ยมีความคิดเห็นกับการพัฒนาของเราอย่างไรค่ะเราลองกดเข้าไปดูที่ YouTube นะคะ ใน YouTube ก็จะบอกวิวแล้วก็บอกข้อมูลเบื้องต้นค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเรารีวิวหน้าแรกเสร็จแล้ว เราลองไปดูปุ่มฟังก์ชันที่สองคือเกี่ยวกับเรานะคะ เกี่ยวกับเราก็จะบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยนะคะ เว็บไซต์นี้โดยการสนับสนุนของสกสวค่ะ และคณะผู้จัดทำทั้งหมดนะคะ ข้างบนตรงนี้จะสามารถเพิ่มฟังก์ชันของวัดร้างในแต่ละโซนได้ค่ะ ในที่นี้เราเพิ่มวัดร้างเชียงแสนเข้าไปด้วย ว่าแต่ละวัดเนี่ยที่เราพัฒนามี information data อย่างไรค่ะ อันนี้จะเป็นตัวรีวิวคร่าวๆว่าถ้าเราทำวัดร้างอนาคตต่อยอดอื่นๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันด้านบนที่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ของเราเป็นเชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องกดตรงปุ่มที่สองนะคะ ก็สามารถกดได้ดูทุกวัดเลยค่ะ ข้อมูลจะจัดเรียงคล้ายกันค่ะ เพื่อให้การรับรู้ของผู้ที่เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยง่ายขึ้น มีทั้งหมด สิบ วัดนำร่องนะคะ ต่อมาเราดูแผนที่เชียงใหม่ค่ะ แผนที่เชียงใหม่เราจะสามารถโหลดแผ่นพับของเราได้เนาะที่เป็นแผนพับการท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่ทั้งหมด โดยรวม เจ ดี ที่เป็น center ไว้ค่ะ และในหน้านี้จะบอกว่าแต่ละย่านที่เรากำหนดหรือนิยามขึ้นมาว่าเป็นสายเส้นทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ เส้นทางเศรษฐกิจพาณิชยกรรม มันกินขอบเขตไปถึงไหน โดยการใช้สัญลักษณ์ของสีแสดงโซนค่ะว่าว่าแต่ละที่เป็นอย่างไร หากเราต้องการดูแผนที่รวมเป็นเป็นใบโบรชัวร์เราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะที่นี่ ทุกคนก็จะได้รับโบรชัวร์ออนไลน์ ลองสาธิตการดาวน์โหลดนะคะ ระหว่างรอเราไปดูเส้นทางท่องเที่ยวอื่นๆ ตรงนี้ข้างบนนี้นอกจากว่าหน้าแรกเนี่ย เราจะโชว์ว่ามันมีเส้นทางท่องเที่ยวและตามย่าน ในปุ่มฟังก์ชันข้างบนเนี่ย เราก็จะเพิ่มข้อมูลตรงนี้เข้าไปด้วยค่ะ เช่นย่านการค้าโบราณนะคะ ย่านการค้าโบราณเป็นย่านของกาดหลวงที่เรารวมของฝากของรับประทานแล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวเมือง ถ้าเรามาเที่ยวตามเส้นทางนี้นอกจากว่าเราจะได้ชมวัดร้างที่เราพัฒนาแล้วก็ยังสามารถชมวิถีชีวิตเพิ่มเติมแล้วก็ย่านความสำคัญอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ จะเห็นว่ามีแม่น้ำปิง กาดหลวง วัดช่างค้อง สะพานเหล็ก ประตูท่าแพเนาะ ในในเมื่อนักท่องเที่ยวมาเที่ยวครั้งนี้ก็จะได้สิ่งอื่นกลับไปด้วย นอกจากการมา finding ตามหาเจดีย์ของเราค่ะ นี่แผนที่พร้อมแล้วลองเปิดขึ้นมาค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนก็จะมีแผนที่ที่มีสเกลหนึ่งต่อสองหมื่นนะคะ แล้วก็จะแถมบาร์โค้ดในแต่ละวัดร้างเข้าไปด้วยในโบรชัวร์นี้ แล้วบอกข้อมูลคร่าวๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าใจได้เบื้องต้นก่อน รวมถึงมีภาพ ทรี ดี โมเดลแบบเล็กๆ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวไปถึงสถานที่นั้นก็จะเข้าใจได้ว่า อ๋อ อันนี้คือเป็นเจดีย์วัดร้างแบบนี้นะ แบบตัวนั้นนะ ซึ่งหาได้ง่ายมาก เพราะว่าเรามีภาพจำลองให้ดูเบื้องต้นว่าฟอร์มของของตัวเจดีย์เนี่ยเป็นอย่างไร หรือบางเจดีย์อาจจะมีความสมบูรณ์ที่น้อยลงไปอีก เช่นมีการหักหรือการชำรุดเสียหายเกิดขึ้น ก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าเมื่อเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ทรี ดี Model เจดีย์จะมีความสมบูรณ์อย่างไรค่ะ นอกจากนี้เราก็จะบอกซูมเข้าไปนะคะ ก็จะบอกว่ามีจุดที่เป็นตัวอักษรและจุดที่เป็นหมายเลขค่ะ แล้วก็จะบอกตามย่านต่างๆว่าแต่ละสีเนี่ยแสดงถึงย่านอะไร เพื่อให้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเป็นจุดที่เป็นตัวอักษรเนี่ยหมายความว่าจะอยู่ใกล้กับวัดดังค่ะ วัดวัดที่มีเจดีย์และได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้ว และมีความสำคัญในระดับของของเมืองที่สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้ แต่ถ้าเป็นตัว number ตัวเลขก็จะแสดงค่าของตัวเจดีย์วัดร้างที่เราจะทำการพัฒนาต่อไปค่ะ เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงของการท่องเที่ยวอย่างครบวงจร ทีนี้เราปิดโบรชัวร์หน้าที่หนึ่งนะคะ เราลองมาดูโบรชัวร์หน้าที่สอง โบรชัวร์หน้าที่สองที่เราดาวน์โหลดมา ก็จะแยกออกมาเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และขยายให้ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ ว่าในแต่ละโซนเนี่ย ถ้าใหญ่ขึ้นแล้วจะประกอบด้วย วัดร้างทั้งหมดกี่สถานที่และวัดที่เป็นวัดดังที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยกี่อัน ก็จะแบ่งตามย่านค่ะ มีสัญลักษณ์ว่าสามารถเดินได้ทั้งหมดนี้โดยที่ไม่เหนื่อยเกินไป แต่ถ้ามีคำแนะนำว่าควรใช้จักรยาน ก็อาจจะลำบากต่อการเดินในในแง่ของเรื่องฟุตบาทและระยะทางค่ะนอกจากนี้เรายังสามารถแนะนำบริการต่างๆได้นะคะ ในฟังก์ชันของแนะนำบริการ เราอาจจะเพิ่ม เช่น ต้องการเพิ่มการแนะนำบริการของร้านค้า แล้วก็มีผู้จัดทำในที่นี้เราไม่ได้ทำไว้นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้มีตัวร้านค้าที่ที่เข้าร่วมหรือว่าไปติดต่อเชิงในแง่ของพาณิชยกรรมค่ะ อาจจะสามารถเป็นโฆษณาของร้าน หรือต้องการแนะนำสถานที่ราชการต่างๆได้ค่ะ แล้วก็มีผู้จัดทำ ผู้จัดทำทั้งหมดนะคะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนแก้ไขได้เนาะ ตัวนี้จะติดของบริษัทที่เขาทำเว็บไซต์มาค่ะ แต่ว่าเราสามารถแก้ข้อมูลได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นการจบคลิปรีวิวการใช้เว็บไซต์แบบสั้นๆนะคะ ว่าเราสามารถเพิ่มเติมอะไรได้บ้างและข้อมูลทั้งหมดเป็นอย่างไรค่ะ ลองดูอีกสักวัดสุดท้ายนะคะ เช่นวัดป่าแดงหลวง แพทเทิร์นจะคล้ายๆกันแต่ว่าสามารถเข้าถึงได้ทุกวัด แล้วก็ลิงก์กับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ